โยโฮมินาซังโอเกงกิเดสกา สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งครับผม ในช่วง Review Series & Movies กันทุกคนแล้ววันนี้ก็จะมาเป็นเรื่องนี้เลยนะครับผม เป็น EP 5 เลยนะทุกคนสำหรับ Kimetsu no Yaiba หรือว่า Demon Slayer Sword Smith Village นะครับผม ตอน หมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่ 5 ทุกคนนะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมวันนี้มาแบบชมพูชมพูหน่อยๆเพราะอะไร เราจะสรรเสริญเสาหลักแห่งรัก ถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าเป็นคนไหนนะครับ นี่เลยคนนี้เลยทุกคนตะมูตะมีเอาจริงๆแล้วตอนแรกอะผมค่อนข้างหมั่นไส้นางนิดนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะแบบเฮ้ยอะไรทำไมแต่งตัวโป๊อะเฮ้ยทำไมแบบ เฮ้ยทำผมสีชมพูด้วยเพราะผมอะเป็นคนที่ชอบทำผมสีชมพูมากทุกคนแต่ว่าแบบช่วงนี้ก็ต้องกลับมาทำผมดำอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็แบบเฮ้ยนางดูแบบ ตอแหลตอแหลนิดนึงเนอะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยไม่ค่อยชอบนางเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าแบบ ในที่สุดนะครับผมตอนที่5ตอนนี้ ชื่อตอนว่า ดาบสีชาด กลายเป็นว่านางก็ได้มาออกโรงเต็มๆแล้วทุกคนคือแบบได้ออกมาสู้แบบว่าจัดเต็มแล้วในรูปแบบของนางเองอะไรอย่างงี้ทุกคนในสุดนางก็วิ่งมา จากระยะ ไกล <laughs> มาถึงหมู่บ้านช่างตีดาบจนได้ทุกคนนะแล้วก็รวมไปถึงนางได้แสดงฝีมือด้วยทุกคนแล้วแบบนางโคตรเก่งเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็จะขอยกคำพูดคำพูดหนึ่งนะครับผมของหนึ่งในช่างตีดาบนะครับว่า เพราะพวกเขาดูน่ารักทำให้ เราก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วเขาคือเสาหลักและมีความเก่งกาจขนาดไหนนี่คือจริงๆแล้วทุกคนก็เป็นเรื่องปกติเนอะที่แบบมนุษย์เราจะมอง สิ่งต่างๆแบบจากภายนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปถึงข้างในอะไรประมาณนี้เนาะรวมถึงเสาหลักแห่งรักเหมือนกันทุกคนตอนแรกผมก็มองแค่ภายนอกนะแต่ว่าแบบนางคงเก่งแหละไม่งั้นคงเป็นเสาหลักไม่ได้แต่ว่าแบบเก่งระดับไหนเนี่ย ตอนนี้มีเฉลยทุกคนแล้วก็รวมไปถึงผมได้แอบเอาวิดีโอเล็กๆประมาณ10กว่าวินาทีนะทุกคนนะมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะอ่ะนี่เลย
カラス殿。
เดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างบนนี้ทุกคนนะดูสิ
なんだこの刀は。
สุดยอดเลยนะทุกคนเนาะคือแบบ
王様、鉄心様が打ったものか。
เก๋เวอร์ดูท่าของนางสิแบบ
噂には聞いていたが、なんと奇妙な。
เสาหลักแห่งรักแล้วดูดาบของนางสิทุกคน คือดาบของนางคือแบบอลังการเวอร์จริงๆดาบของนางแบบ
恋の呼吸一の型。
แตกต่างไม่เหมือนใครเลยทุกคนแล้วแบบ ผมกรี๊ดมากเลยนะตอนที่แบบว่านางใช้กระบวนท่าดาบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบสวยสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลยแบบ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมแบบรักนางเลยนะแบบ เชียร์นางเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบแฟนคลับของนางเลยทีเดียวเพราะแบบชอบนางไปแล้วทุกคนนางเก่งมากเลยเสาหลักแห่งรักนะทุกคนนะแล้วก็แน่นอนว่าการต่อสู้ยังดุเดือดเหมือนเดิมแล้วก็ทุกคนห้ามพลาดสำหรับตอนนี้นะมีภาพสวยๆแบบ เหมือนย้อนกลับไปตอนที่เป็น entertainment นั่นทุกคนนะหรือว่าตอนสถานบันเทิงทุกคนที่แบบโอ้ยมีการใช้ปลานู่นนี่นั่นแล้วแบบโอ้โหสวยงามมากการต่อสู้ ตอนที่ 5 ตอนนี้ทุกคน ภาพสวยๆเหล่านั้นกลับมาแล้ว แต่ว่าเสียดายนะที่แบบ 20 กว่านาทีเองนะต่อ1ตอนนะถือว่าความยาวนะทุกคนนะ ตอนหนึ่งตอนคือน้อยมากๆเลยอ่ะภาพสวยๆเลยได้ออกมาแบบ ไม่นานเท่าไหร่แต่ก็โอเค ไม่ว่าแบบ ต่อให้มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่ามันก็สุโคยที่สุดแล้วทุกคนสุโคยคอมพลิเคทสุดๆเลย แล้วก็แน่นอนว่า เพลงประกอบนะครับผมนี่เลย หาได้ทาง Spotify นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนฟังดีๆอ่ะอันนี้เป็นเพลงตอนปิดนะครับผม ถ้าเกิดอ่านแบบว่าใครที่แปลญี่ปุ่นออกก็จะรู้เนื้อเพลงอยู่แล้วนะถ้าเกิดสำหรับใครที่แปลไม่ได้เหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่านเนื้อเพลงคำแปลข้างล่างเอาอ่านบรรยายเอานะทุกคนนะซึ่งแบบเฮ้ยสุโกยมากเลยอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบถ้าเกิดสังเกตจริงๆแล้วคือเป็นเหมือนเป็นเพลงที่ แต่งขึ้นมาเพื่อเสาหลักแห่งรักโดยเฉพาะเลยทุกคนคือแบบโอ้พระเจ้าจอร์จมากโอ้แบบสุโกยคอมเพล็กซ์สุดๆเลยทุกคนคือแบบโอ้โห ตอนเนี้ย คือเป็นแบบว่าตอนที่อวยเสาหลักแห่งรักสุดๆจริงๆแล้วก็รวมไปถึงแบบ ดาบเมื่อกี้ที่เกิดใครยังเห็นไม่ชัดทุกคนนี่เลย รูปเสาหลักแห่งรักกับดาบของเขาคือแบบเฮ้ยดาบ ทำไมดาบนางเป็นอย่างนั้นวะแล้วก็ จากตอนนี้ทุกคนนะเขาบอกกันว่า ดาบของนางถูกตีขึ้นจากผู้ใหญ่บ้านนะทุกคนผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านช่างตีดาบด้วยอ่ะเขามาตีเองเลยคือแบบไม่แปลกใจเพราะดาบคาตานะของนางคือ รูปร่างแปลกมากและนางโคตรเก่งเลยทุกคน ใคร ที่ชอบหรือว่าเป็นแฟนคลับของ Demon Slayer เลย Kimetsu no Yaiba ห้ามพลาดสำหรับตอนนี้นะทุกคนนะแล้วก็ใครที่ชอบหรือว่าได้ดูแล้วหรือยังไงสนุกมากไหมมาคอมเมนต์คุยกันนะทุกคนนะแล้วก็วันนี้ผมคงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
おやすみなさい。